นี่น้อยบ่ น้องคนหลังเมือไปแล้ว ใจเย็น
ๆ โอ้ย มันออกมาสิ
มันออกเป็นจุ่ม มันมีบ้าง สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ครับ ยามเช้าๆ ครับ พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดขมครับ เห็ดยูคา คนหลายหลายครับมื้อนี้
มาเลาะเบิ่ง
เบิ่งบรรยากาศ อ้อมป่ายูคานะครับ ตรงนั้นนะครับ มีแต่คนเต็มไปหมด อันนี้แม่
อ๋อ ดีจ้า
มีพามาเลาะเห็ดขมเนาะแม่เนาะ
มาเลาะเห็ดขม
ดีๆ มา ผมพ้อแล้ว นี่ครับ ฮอยคนเหยียบ <laughs> คนกายนะครับ แปรเบิด นี่ตูนเด้ ตา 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 ดอกนี้ดอกใหญ่ หลายครับ มื้อนี้มาช้าโพดครับ บ่รู้ว่าเห็ดออก นี่นะหัวมัน นี่ครับ ดอกนี้ครับ งามๆ เอาแฮงบ่ได้ คนหลายนะครับ นี่เลย นี่สามดอก ขาค่อยตัดนะครับ ตัดบ่ทันนะครับ นี่งาม โอ้ คนเต็มป่านะครับ ดอกนี้ดีนะ มันได้ยังไง สองดอก อยู่นี่หลายดอก หัวขาด ไปตัดขาอยู่เฮือนแล้วกันครับ นี่ เบิ่งนี่ครับ โอ้ย มาทีหลังก็ยังได้อยู่ครับ ยังหมานอยู่เลยครับเด้อ จั่งซี้แหละครับ คนหมาน อยู่ไสก็หมานครับ บ้านสิบ่ได้แล้ว คนเต็มป่านะครับ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งยูคาครับ แม่ไปเลาะอีกทางหนึ่ง แม่เอิ้นนะ แม่พ้อเห็ดบ่ บ่ทันได้ตัดขาอยู่ผมก็ได้ ใส่เลยไปตัดอยู่บ้าน นี่ครับ เพิ่งลงรถบางยาไหนมันได้นี่ โอเค ดอกหนึ่งครับ มันออกเป็นกลุ่มนะครับ เห็ดอันนี้ นี่ พ้ออีกจักหมู่บ่ มานี่บ่ทันพ้อครับ พ้อแต่คน คนครับ หม่องหนึ่ง คนหม่องหนึ่ง มีแต่คน หม่องหนึ่งขาวๆ ขาวๆ กัน โอ้ ไปทางใดต่อเนาะนี่เนาะ คนออกป่าไปแล้วครับ คนย่างเตะ คนย่างเตะจนหัวเบี้ยวเลย เอ้า หัวขาดแล้วนี่ เก็บเลย นี่น้อยบ่ เนาะ คนหลังเมือไปแล้ว นี่ ใจเย็นๆ ครับ เก็บเห็ดอันนี้ นี่นะครับ ย่างเร็วบ่ได้นะครับ หนึ่ง โอ้ คอขาด นี่เลยครับ โอ้ คนเมือไปแล้ว คนย่างกายเห็ดครับ เหยียบจนแปรเบิด อื้อหือ งาม เอานี่ เอาโลดครับ เอาได้อยู่ เอาเลย แกงแซ่บๆ มาเช้าอยู่นะครับมื้อนี้ แต่ว่าไปป่าที่แรกมันบ่มีครับ เลยย้ายมาป่านี้ จักดอกหนึ่งนะครับ โอ้ มีแต่ดอกอ้วนๆ มีมา มีมากับพ่อ นี่ดอกอ้วนๆ นี่นี่ มาอีกแล้วหนึ่งคันครับ มาเก็บเห็ด นี่ สมุน มี วุ่นแล่น วุ่น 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 แม่ได้กองน้อยหนึ่งว่าซั่น อันนี้คือเฒ่าบ่นี่แม่
บ่เฒ่าดอก ซุ่มนุ่มอยู่นี่ โอ้ย เลยเตือนยาย
ครับ โอ้ ดอกเป็นไง
เฒ่ามีแต่ขาแล้วก็เอา โอ้ย ว่าสิเอาหลานมานำ ว่ามันสิได้สี่ตาห้าตาก็บ่ได้ว่าซั่น เนี่ย
มีมาเกี่ยวหญ้ากับพ่อ ไปแล้วเรียบร้อย ขึ้นซาเล้งไปแล้ว มื้อนี้ผมบ่ได้เกี่ยวหญ้าซอยพ่อนะ เพราะว่ามาเก็บเห็ดแต่เช้าพุ้น มีบ่ พ้อแล้วครับดอกหนึ่ง เอาตาเห็ดตั้งไว้ ฮอยคนเที่ยวอยู่นะครับเนาะ คนสงสัยคนสิฟ้าวครับ นี่ อันนี้อยู่หม่องทางย่างนะครับ มีจักดอก โอ้โห แม่ พี่แม่ หม่องนี้มันเกิดเป็นกลุ่มดีนะครับ ป่านี่เกิดเป็นกลุ่มเลย ป่าก่อนที่ผมหามันบ่ค่อยจับกลุ่มปานใด นี่อยู่ข้างในพี่ สองดอก ดอกอ้วนงามดี มีอีกบ่ ชึบ มีเท่านี้เหรอครับ โอ้ พุ่น จุ่มหนึ่งนี่ครับนี่ จุ่มนี่หลายดอกเลย เอ้ย แล้วก็มาทางนี้คนเหยียบ หัวขาดหัวแปะเบิดพุ่น นี่หัวขาดเลย จักดอก นี่ครับ หลายดอกอยู่ โอ้ คนเหยียบ คนเหยียบพุ้นน่ะ หัวแตกเบิด เก็บจุ่มนี่ก่อน นี่ เดี๋ยวล่ะ โอ้ย พี่ หัวขาดเบิด คนเหยียบนะครับ นี่ ครับ คนหมานจั่งใดก็หมานคือเก่าครับ มาทางนี้มึงดู ปั๊บ มีอีกบ่ นี่ครับ กลุ่มหนึ่งอยู่ข้างกัน มันออกเป็นกลุ่มดีดี สั่นเลยเด้อครับเด้อ กล้อง ของเครือใหม่เครืออะไรเลย นี่ครับ มันหยังล่ะนี่ อุยุอิยิดีแท้ นี่จักดอก มันมีงูน้อยเด้อ พี่น้อง
โอ้ มันออกมาสิ
มันออกเป็นจุ่ม มันมีบ้าง มันออก
มันออกขาออก
มันออกนำป่านี่ เนี่ยปาดขานะ
ก็ปวดขาแล้วเนาะ
แต่พอท่านได้ปาดเลย
นี่ไหม
ปาดบ่ถนัด
มันบ่ออก
นะครับ โอ้ย จักดอก สามดอก สี่ดอก
โอ้ย นี่แค่ มันเองก็มี
กำลังจะออก
เพราะมันอย่างนั้น
สิขึ้นมอไซค์เมือจั่งใดล่ะบัดนี้ อุ้มขึ้นท้ายรถเมือรถ บ่ไปนำพ่อ บ่ไปนำพ่อ มานี่ดู มานี่ ดอกน้อยๆ ก็ได้ นี่ครับ นี่ ไม่ไปหลงป่าเด้อ นั่น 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 ย่างมาย่าง นี่ครับ มันงามเลย เออ
เหยียบก็บ่เห็นเลย
นี่ครับ เดี๋ยวแม่เคลียร์มั้ง
ต้องเอาไม้แข็งๆ มีดมันอ่อน มันบ่ได้อันนั้น
น้ำหลาย น้ำผักนก
มันก็ออกตัวนี้ ใน
ดอกอ่อนๆ
ออกที่ไส
หลายเติบครับ นี่ครับ เต็มไปเบิดเลย
โอ้
<laughs> แม่นเด้อ นี่ นั่น นั่น สมุน <laughs> นี่ครับ หนึ่ง ขึ้นงามขึ้นอย่างเงี้ย
จะขึ้นงาม
วับ เทื่อเดียวเบิดเลย เอาแม่ นี่สองดอก พี่ดอกหนึ่ง สองดอก เอาครับ ออกมาป่าละ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ แต่แม่โชว์ผลงานนะแม่ นี่ครับ โอ้ ได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้หลายอยู่
เอาครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ หลายเติบ 2 กิโล 2 กิโลนะครับนี่